ตรงๆก็ไม่บอก
อ้าว
บาปแล้ววะพี่มือรอปะ
แล้วก็แบบ
บ้า
เอาเรื่องไปขายยาวหน่อยมา
สติ
ไปแล้วอ่ะ
สติไม่ดีเหรอวะผู้ชายคนนี้
สวัสดีครับ
รอดไหมรอดไหม
สวัสดีครับผมว่าไม่รอด
พี่มืดสวัสดีครับ
เฮ้ย ไอ้ทามไหนลองพูดเรื่องความรักของเองมาสิ
ไม่มีครับมีแต่ความรักกับพ่อกับแม่ครับ
อ่าพ่อกับแม่พูดถึงพ่อกับแม่หน่อย
ไหนเราพูดถึงว่าความในใจถึงพ่อกับแม่หน่อย
อ่า
ความในใจกับพ่อกับแม่เหรอครับ
ใช่เอาของแม่ก่อน
ของแม่เหรอครับแม่ก็ ความในใจก็คือรักแม่ครับ
อืม
แล้วถ้าความรู้สึกที่มีให้แม่อยากบอกแม่แต่แม่ไม่อยู่ตรงนี้ยังบอกว่าอะไร
อยากบอกว่าผมรักแม่นะครับ
แล้วถ้าถึงพ่ออะ
อยากบอกว่าจูเล็กครับ
อะไรนะอะไรเล็กนะ
เอาเปล่าเปล่าครับ
คิดว่าพ่อเราเป็นคนยังไง
พ่อผมเป็นคนยังไงเหรอเป็นคนกวนตีนครับ
หยาบได้หยาบได้เลยครับหยาบได้เต็มที่เลยคิดว่าพ่อเป็นคนยังไงครับ
พ่อเป็นคนกวนตีนครับ
ตรงๆเลย
เป็นคนที่ไม่รักลูกเลยครับ
คิดว่า คิดว่าพ่อเราเหี้ยไหม
เฮียครับชนลูกตายเฮียมากเลยครับ
ถ้าอยากจะบอกพ่ออยากจะบอกพ่อว่าอะไร
อยากจะบอกว่า รักลูกเกินไปนะครับชนลูกตายครับ
อ่ะงั้นบอกต่อหน้าพ่อเลยเนี่ย
ไม่ใช่พ่อครับไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
แต่ของพี่มืดเนี่ย
เฮ้ย ไม่ได้ขายอยู่เหมือนเดิมเลย
อย่าเฮ้ยยังไม่ได้ขาย
ตำรวจไม่พอ น้องไทม์
อ้าพี่อาคุณ
พ่อมึงไปไหนอะน้องไทม์
พ่อหนูไม่อยู่ทั้ง2 วันอ่ะ
พ่อไปไหนอะพ่อไปไหนพ่อน้องไทม์ไปไหน
พ่อไปตีหลีครับ
โตมาเราจะเยี่ยมเหมือนพ่อเราไหมเนี่ย
ไปถามจริงน้องไทม์น้องไทม์ มีแบบว่า น้องไทม์ ขึ้นยังขึ้นยัง ขึ้นยังขึ้นยังยังถามแล้วเพื่อนถามว่า
คุณลุงหมายถึงผมใช่ไหมครับผมขึ้นแล้วอ๋อขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ผม ขึ้นแหละนี่ อยากรู้อยากขึ้นยังขึ้น
อ้าวคุณลุงอ่ะคุณลุงลามกจริงๆอ่ะ
เร็วเร็วเร็วถามเนี่ยจะไปไหนล่ะน้องไทม์
ไม่
โถบอกคุณลูลามกเมื่อกี้บอกพ่อของจูเล็กอยู่เลย เชี่ย ถามตรงถามตรงนะ
น้องไทม์
จูตังยัง
อย่าว่าอย่างนั้นเงี้ยลืมถามเนี่ย น้องไทม์ ตาลัก
อะไรครับ
มีชอบผู้หญิงมั้ย
ใครก็ได้แทงผมหน่อยแทงผมหน่อยแทงแล้วเอาไปส่งผมโรงพยาบาลหน่อยดิ
ไม่มีครับ
ใครว่างไหม
ผมไม่ทำลูกบังครับ
ไม่ทำครับไม่ทำ
ไม่ใช่ <laughs> ทำผมเถอะผมขอร้อง
ไม่ได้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 ทำไม่ได้
ทำไม่ได้ทำไม่ลงทำไม่ได้
เป็นกฎ เอ้ยเหยาใจเย็นอย่าไม่เอาเหยาไม่เอาอย่างนี้ดิไม่เอาอย่าบังคับเป็นอย่างนี้ดิไม่เอา
จะแทงไหม แทงผมไหม ขอร้องละ
ไม่ทำครับไม่ทำ
ไปส่งไปส่งไปส่ง เรียบร้อยถ่ายรูปกูปะเนี่ย พาไปส่งพยาบาลเอ้ยโรงพยาบาลสินะครับ ไอ้ขยะเปียกมึงไปส่งดิ
ยังไงให้ผู้ให้คนนี้ไปนะใครอะ
ผู้ชายครับ ฮัลโหล ผู้ชายครับฮัลโหลอยู่ไหมเอ่ยส่ง
ฝากเอาคนไปส่งโรงพยาบาลได้ไหมครับ
ฝากไปส่งโรงพยาบาลครับ
ขอบคุณครับ
ครับแป๊บนึงนะ
นะครับ
คุณลุงแล้วคนนี้เขาชื่ออะไรเหรอครับ
ต้องทำ คนไหนอ๋อเนี่ยเหรอ
หลงชื่อหลงครับ
ใช่ครับ อ้าว ชื่อหลงมีอยู่แล้วคนหนึ่งไม่ใช่เหรอ
ผมหลงเรียวไทม์
หลงเรียน
เอ้ยไหนน้องหลานรักตอนนี้เองยังไว้ทรงผมมะพร้าวดองอยู่ปะ ไอ้มะพร้าวแปะมะพร้าวแปะหัว
เขา เขาแปะหัวอะไรเนี่ย
หรือเองไว้ skinhead อยู่วะ ชอบทรงไหนมากกว่าอะ
อะไร
มะพร้าวแปะหัวกับ skinhead ชอบแบบไหนมากกัน
อ๋อแปะหัวคืออะไรอ่ะ
เอางี้ต้องถามพี่ถามไปดิ โตขึ้น โตขึ้นเองจะเรียนรอดอปะ
ไม่เรียนครับ
อ่ะทำไมอ่ะ
ก็ไม่เรียนนะครับ
ไม่เดือดร้อนพ่อแม่หรือไง
ก็เป็นอาหารเกณฑ์ไงครับ
ไม่อยากเป็นทหารเหรอครับ
เปล่าครับเป็นไม่ได้ครับ
ทำไมอะครับ
อ๋อเป็นโรคหัวใจครับ
เป็นโรคหัวใจอ๋อ
หัวใจกระสับกระส่ายหรือว่าอะไรครับ
เออเจอกระสอบกระสายแล้วครับ
น้องทามมีแฟนยังน้องทามมีแฟน
ยังครับ
ชอบผู้หญิงแบบไหนชอบผู้หญิงแบบไหนนมโตโตวะ
เอ้ยคุณลุงกับคุณที่พูดเองคุณลุงชอบเองหรือเปล่าเนี่ย
ไม่จะไม่ก็ถามดูเนี่ยเร็วๆบอกหน่อยสิ
เออสเปคผู้หญิงสเปคผู้หญิงเลยไง
สเปคผู้หญิงเออสเปคผู้หญิงเนี่ยชอบแบบไหนแบบนม
เออ
ใหญ่ๆแบบ
เอา
นมแบบหัวเด็ก
ชอบคนจิตใจครับ
ตอนเด็กกูก็พูดอย่างเงี้ยแหละ
<laughs> โตโตมาชอบคนจิตใจใหญ่เหรอ
เออ เออตอนเด็กกูพูดอย่างนี้ทุกคนแหละ
คุณลุงเป็นไง
ว่าไงทาม
ทำไมคุณลุงวันนี้เขาพูดลามกกันยังเลยอ่ะ
เออเรื่องของผู้ใหญ่เองจะไปฟังทำไมล่ะเองก็อุดหูไว้ดิ
ไม่เขาถามหนูว่าชอบผู้หญิงนมโตหรือเปล่าอ่ะ
เองชอบไหม
ไม่ชอบครับ
ชอบแบบไหน
ถ้าคนจริงใจแล้ว
นี่คนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดี
เมื่อก่อนพ่อเองก็เคยเป็นคนพูดแบบนี้แหละว่าชอบคนจริงใจอะ
ๆเออ แต่ก็ทิ้งเขา
พ่อมึงนี่ดีนะเว้ย ได้เมียหลายคนนะพ่อมึงอะรู้
<laughs> ไม่ทำงานจริงนะไอ้ไทม์เนี่ยของจริงดิอยู่แต่เนี่ย
ไม่ทำงานอะไรอะผมก็จะทำแล้วคุณลุงเอากระท้องป่ะครับรับท้องป่ะครับ
เอาอะไรนะ
รับท้องป่ะครับรับท้อง
เออก็ไปทำมาขายดิไปทำมาขายดิ
แม่ไม่อยู่ครับ38อันแล้วป่ะครับ
ไปทำมาเยอะๆดิ
ดูพี่เหลืองดูพี่เหลือง
โอ้
ทำเป็นเศษอะเศษทองอะทำมาเยอะๆเร็ว
เอาสีทองใช่ไหมครับ
ๆเออเศษทองไปทำมาเอาเยอะ
แค่มีอยู่ในตัว38อ่ะ
ๆอาคุณโชว์ครับช่างเก็บตังค์ที่ไอ้นี่ครับไอ้ไทม์
ไม่ต้องมาเก็บตังค์ที่ผม
ตามเร็วจ่ายให้หน่อย450เร็ว
โอ้โห450
เออ อันนี้เดี๋ยวไปจ่ายช่าง
ตัวยังมี100 เดียวอยู่เลย
โอนมีเดี๋ยวนี้มีโอนแล้ว
เสียภาษีอะลุง
เอาไปกดมา
พี่เปผมมีเรื่องสมมุติมาถาม
ข้ามไปกดว่าไงน้อง
ถ้าสมมุติว่ามีพี่ชายคนหนึ่งอ่ะ
ว่าไงคุณหนู อ่ะฮะ
เขามีแฟนอยู่แล้ว
อ่ะฮะ
แต่เขากำลังจะไปเหมือนแบบมีคนมาจีบเขามีผู้หญิงคนนั้นมาถามเขาว่า เขามีแฟนหรือยัง
อ่ะฮะ
แต่เขาตอบไปว่าเขายังไม่มีแฟนแล้วเขาก็ไปคุยกันแต่เขามีแฟนอยู่แล้วนะ
อ่า
พี่ว่าผมควรจะช่วยเขาไหม
ถามไปกดตังค์มาไปกดตังค์มาแล้ว แล้วตีคิดว่ามันดีไหมล่ะถ้าแบบว่าช่วยโกหก
แต่มันเป็นเรื่องสมมุตินะมันเป็นเรื่องสมมุติ
มันเราคิดว่ามันดีไหมล่ะแบบว่าไปช่วยเขาโกหกเนี่ย
มันดีต่อใจแต่มันไม่ถูกต้อง
ถูก
แต่ไม่เป็นไรหรอกแต่ผมเลือกความดีต่อใจเรื่องความถูกต้องไว้ทีหลังก็ได้
ที่คนไหนเนี่ยแบบว่ามีแบบว่า นามสมมติไหม
ไม่เป็นมันเป็นเรื่องสมมุติ
เออน่ะมีน้ำมี
ไม่ไม่ตีแต่พี่ไม่ตีแต่พี่ว่านะเว้ยไอ้เรื่องความรักมันไม่มีความถูกต้องเว้ย
เรียกอะไรครับ
73
มันไม่มีถูกหรือผิดเว้ยน้อง
73
อ่ะ เฟรม
มันมีถูกของแต่ผิดมันไม่มีถูกและผิดแต่มันมีแบบว่ามันเหมือน ก็อย่างว่านะ พี่มืด
จริง มีสมมุติชื่อไหม
ชื่อไก่
ชื่อพี่ไกด์แล้วกันชื่อพี่ไกด์เรียกง่าย
จะชนทำเฮียอะไรล่ะ
แต่มันเป็นนามสมมุตินะ
เฮีย
นามสมมุติชื่อไก่
อ่าสมมติ คือยังไม่เลิกอีกเหรอคนนี้แบบว่าเหมือนแบบพี่เคยได้ยินชื่อเสียง
อ่ะไม่เป็นนามสมมุติไม่อันนี้คือเป็นตัวละครที่ตั้งขึ้นมาใหม่ไม่มีประวัติไม่มีอะไรเลยแต่เป็นนามสมมุติที่ตั้งขึ้นมาใหม่เฉยจะได้เรียกง่ายๆมันจะได้ไม่ต้องไอ้นั่นเรียกพี่ชายคนนั้น
อ่าฮะ อ่าฮะ แต่ว่าคือแบบว่าเขาแบบว่าอยากแบบว่าอยากใจเกเรเหรอ
ไม่เขาไม่ได้อยากเขาเป็นเหมือนแบบเขามีแฟนอยู่แล้วพี่ไก่อะ
ฮะ
แต่คือเขามีผู้หญิงมาจีบตามจีบไง
อ่าฮะ
โอ้ยคนลุงเขาชนรถคุณลุงเลยอ่ะ
เขาอยากใจเกเรเหรอ
เขากำลังเลือกอยู่เลือกเส้นทางอยู่ตอนนี้เขาเดินทางตรงแล้วมันมีทางแยกเกิดขึ้นมาพอดีไง
ต้องย้ายของออกคอนโดอีกนะเพิ่งย้ายเข้าไปไม่นานไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย
อะไรอันนี้เรื่องสมมุติ
ไอ้คนไม่ใช่
อะไรเรื่องสมมุติเป็นอะไรเนี่ยเรื่องสมมุติ
อันนี้สมมติอันนี้เรื่องสมมติ
ไม่ใช่ไอ้คนชื่อไกด์มันอาจจะแยกแยะได้นะเว้ยว่าแบบว่า OC IC อะไรประมาณนี้เออ
ไม่อันนี้ IC ล้วนไม่มี
โอ้ย
OC อันนี้ IC ล้วนด้วยคุณอะไรเนี่ย
ถ้าแยกแยะถ้าแยกแยะได้ก็คงแบบไม่เป็นแฟนกันหรอก
IC หมดอันนี้ IC หมด
ไม่
ต่อ
อันนี้เอ้ยคุณเปรมใจครับอันนี้คือ IC หมดแค่ตัวละครสมมุติ
ไม่อัน นี้สมมติไม่ใช่หรอพวกมึงหงุดหงิดอะไรกันเนี่ย
ตัวละครสมมุติ
ก็สมมติไงก็สมมติไงก็สมมติไง
ไม่ได้หงุดหงิดอะไรเนี่ยหงุดหงิดอะไรเนี่ย
เอออย่าคุยกันดิเอออันนี้ตัวละครสมมุติ
ยังคุยเราคุยกันแบบพี่น้องกันอยู่แล้ว
เออเพื่อนอยู่แล้วเพื่อนคุยแบบเพื่อนๆอยู่แล้วแบบว่าให้คำปรึกษาได้
เออคุยกันหงุดหงิดสิ
ไม่หรอกแต่ผมว่าเราไปคุยเรื่องนี้เรื่องความรักไม่มีใครถูกไม่มีใครผิดหรอกเว้ย มันเป็นเรื่องของคนสองคนไม่ใช่สามคน
ต้องเว้ย ใช่
แต่ไม่จะเกิดขึ้นกับสำหรับสามคนเนาะ
ใช่รักสามเศร้าเด้าสามทีหรือเปล่าครับ
ใช่แต่แบบ
ไอ้น้องทามทำไมมึงพูดอย่างนี้เนี่ยใครมันสอนมึงมึงอยู่กับพ่อมึงมากเกินไปนะเนี่ย
ด่าเราลามกพี่ดูดิ ไม่น่าด่าเรานะว่าปะ
GTB สีดำอ้าวหนูก็ช่างขอโทษ
ไอ้บางขายยาได้ไงวะกูไปขายจุดสิบ
ไอ้ดอกจะมาพี่
ไม่รู้ จะไปเก็บไอโอเปียมตำรวจไม่พอเก็บอ่ะ
อันนี้พี่ขายจุดสิบ แต่กูว่าขายจุดสิบตอน airdrop เดี๋ยวอะตำรวจไม่ไปหรอก
แล้วสาวคนนั้นมาจีบคนชื่อไกด์ชื่ออะไรสาวคนนั้นอะ ชื่ออะไรอะ
ไม่รู้ดิตั้ง
รู้ปะ
ช่างมาแล้วพี่
ชื่อไม่ได้ผมจำไม่ได้
เรียกช่างไหม
มังกร
GTB สีดำครับ
ครับ สีคันนี้นะ
ไอ้เพื่อนเขามาจีบชื่อว่าอะไรวะมึงรู้ปะไอ้คุณ จีบไกด์ชื่ออะไรวะผู้หญิงคนนั้นอะ
ไม่รู้กูจะรู้ได้ไงกู ไม่รู้เลย
มึงจะโลกทำไมมึงจะติดตะกุกตะกักทำไม
ติดมันอยู่ บ้ากูไม่ได้ตุกุตกะคือกูกินน้ำมาไงที
ดูดิติดดูดิ คือแบบว่าอยากใจเกเรเหรอวะไอ้คนชื่อไกด์เนี่ย
ไม่เดี๋ยวถ้าเราหาคำตอบเราโพสต์ทวิตถามคนทั้งประเทศเลยปะล่ะ
กระเป๋าเลขอะไร
กระเป๋า74ครับ
ว่าไม่น่าดีมั้งพี่ว่าเดี๋ยวไอ้คนชื่อไกด์ไม่ได้อยู่ไม่ค่อยได้พี่ว่า
อ๋อ
โพสไปเลยโพสไปเลยเราถ้าแบบเราให้หาคำปรึกษาไม่ได้เราก็ต้องโพสถามคนทั้งเมืองไหม
ไม่ไม่อย่าไปตามหาคนในแก๊งก่อนก็ได้ไปตามคนในแก๊งก่อนดีกว่าอย่าไปถามเพื่อเผื่อได้คำตอบ
ไอ้มึงถามคนในแก๊งก่อนก็ได้ถามคนในแก๊งก่อนก็ได้มั้ง ถามพวกไอ้บังไอ้เฉินก็ได้มั้ง
เดี๋ยวก็ได้คำตอบ แต่มันไม่ใช่เรื่องจริงนะนี่คุยก่อนว่ามันเป็นเรื่องสมมติขึ้นมาหนึ่งเรื่อง
เออก็สมมติก็เรื่องสมมติไงเรื่องสมมติไง
แต่ไอคนชื่อไกด์เนี่ย
อะไรครับ
ชื่อไกด์เนี่ยความหมายมันคือไกด์นำเที่ยวคือความหมายมันคือเป็น
เน้นเที่ยวอยู่แล้วตัวนี้เน้นเที่ยวอยู่แล้วใช่ไหมตีตัวนี้เน้นเที่ยวอยู่
ผู้นำ เอ้ยไอ้มึงตัดกูเลยเหรอตัดเลยเหรอ
ตัวนี้เน้นเที่ยวอยู่
ไม่ให้อธิบายเลยเหรอโอ้โห มึงกูเลย
นำเที่ยวไปไหนเนี่ยสาวถามนำเที่ยวไปไหนนำเที่ยวไปไหน
เออ เออนำเที่ยวไปไหนไกด์นำเที่ยวไปไหน นำเที่ยวแบบไหนสถานที่แบบไหน
ไม่ใช่นำเที่ยวความหมายมันคืออารมณ์ของผู้นำได้
อ๋อความเป็นผู้นำ
เออความเป็นผู้นำ
ผู้นำ
อ๋อ
นำไปทางที่ดี
หรือไม่ดีก็ได้
สายแบบสาย entertain อย่างนี้ไหมพี่
ไม่คือ ไม่ใช่เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้มึงต้องการอะไรวะ
อะไรแค่
แต่อย่างว่าดีกับไม่ดีกับคนเราไม่เหมือนกันอยู่แล้วดีกับไม่ดีกับคนเราไม่เหมือนกัน
เรื่องสมมติมันจะโมโหทำไมอ่ะ
บางทีอ่ะมึงอย่า
ไปแอดดอปไปแล้ว
พูดไว้ว่า
ทางไม่ดีอ่ะคือทางที่เขาไม่รู้เว้ย เขาพลั้งพลาดไปมันก็จะความหมายปะ
แต่คือบางครั้ง
แต่เขาก็พร้อมจะพังพลาดอีก
ก็รู้ แต่
ไอ้แม่
บางครั้งก็รู้แต่ก็ทำ
ไปเราไปกันดีกว่าไปดอกกันดีกว่าไปเราไป พี่คุณไปพี่คุณไปเว้ย
แค่ทีบางครั้ง
กลับไปเอาของก่อนแป๊บนึงกลับไปเอาไอ้
ใช่ไหม บางครั้งก็รู้แต่ก็ทำ
กลับบ้านไปเอาของแป๊บ
ไอ้รองเท้าแป๊บนึงรองเท้าลงก่อนรองเท้าลงก่อนพี่ขอไปขายจุด10ก่อนพี่จะขายตอน airdrop กูตามไปไปด้วย ไอ้เอาน้องไปด้วยเอาน้องไปด้วยไอ้
ไปด้วย
ไม่ทัน